แล้วก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักจากทางบ้านอีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะวันนี้แอมโซตึงกลับมากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้กลับมากับเกม Lucky Neko นะ วันนี้มากับเครดิตฟรี30 บาท วันนี้ได้มาอยู่3 ID นะฮะไปรับโค้ดกันได้นะ ส่วนพี่ตึงรับมาแล้ว3โค้ดนะแต่จะแตกไม่แตกยังไงก็รอดูช่วยกันนะ เอ้ยเฮ้ยเอาอ่ะสวยงามว่าผม66 บาทแลกมาแล้ว41 บาท เฮ้ย68อย่างรวดเร็ววะคนดูนะ ซุปรางวัลเมกะมาแล้วนะตอนนี้ ยังไงสิยังไงสิ นี่แค่เริ่มต้นนะเนี่ยคนดูนะ นี่แค่เริ่มต้นนะ นี่แค่เริ่มต้นนะ นี่ไงมาอีก มาอีกหน่อยหนุ่มมาอีกหน่อย ยังไงฮะสำหรับ Lucky Neko ก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่ ลูกรักเลยบอกเลยว่าลูกรักเกมหนึ่งนะแต่ว่าหลังๆมาไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่า ค่อนข้างจะน่าเบื่อไปสักเล็กน้อยนะพี่ตึงคิดว่าแบบเล่นบ่อยแล้วอ่ะก็เลย นะ โอ้โหตอนนี้อะไรยังไงเนี่ย เอ้ย45 บาท ลงมาเรื่อยๆว่ะคนดูลงมาเรื่อยๆว่ะ ยังไง47 บาท <laughs> มีโอกาสไหมมีโอกาสไหมเนี่ย ดูทรงแล้วไม่น่ามีนะ ยังไงฮะ ไปผมว่าเพิ่มหน่อยแล้วกัน เพิ่มเป็นเบส2ไป50หมุน ยังไงฮะ Lucky Neko ของพี่ตึง แอมโซตึงบอกเลยว่านี่ไงทั้งจอ แปลกๆ10 บาท มาทำไมมาแค่นี้อย่ามาเถอะ โอ้โหเครดิตฟรี หรือว่าจะได้เป็นฟรีจริงๆฟรีที่ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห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 เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โห ต่อชีวิตนิดนึง ต่อชีวิตนิดนึง โอ้ยถามจริงเถอะวะ ถามจริงเถอะ โอ้โหโอ้โห โอ้ย เรียบร้อย ID แรกแตกไปเรียบร้อย อ่ะมา ID ที่2 ID 2เครดิตฟรี30เหมือนเดิมนะแต่ว่า หวังว่ามันจะแตกมากขึ้นนะคนดูนะ โอ้โหเมื่อกี้บอกเลยว่าไม่น่าเพิ่มเป็นเบส2เลยคนดู ไม่ได้อะไรเลย ตอนนี้ก็ผ่านไป5ครั้ง เพิ่งได้มา1รอบ เอ้ยปลาดิบอย่างนั้นแหละไอ้หนุ่มสวยงามครับผม ยังไงยังไง โอ้โหพี่ตึงว่ามันก็ตึงอยู่นิดนึงในเกมนี้ เอ้ย เปิดโบหน่อยละกันคนดูนะโอ้โห โอ้ยเอาดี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  Lucky Neko เอาดี เฮ้ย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  ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ยังไงอะไรยังไง สวยงาม อุ้ยอย่างนั้นแหละไอ้หนุ่ม come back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  โอ้โห นึกว่าจะหมดตูดอีกรอบนึงนะเมื่อกี้ได้มา25 บาท ไป ไหลต่อไหลต่อ เปิดโบหน่อยแล้วกัน29ยังไงเนี่ย ดูทรงแล้วเหมือนจะไม่รอด เหมือนจะไม่รอด ยังไง ไม่ได้เพิ่มเบ็ดเลยนะ ไม่ได้เพิ่มเบ็ดเลยนะ โอ้โห โอ้ยน้ำตาจะไหลนะเครดิตฟรีก็ฟรีจริง เหมือนจะมานะมันเหมือนจะมานะ แต่ว่ามันก็ยังไม่มานะโอ้โห ทำจริงเถอะวะ โอ้โหผมละท้อใจคนดูผมละท้อใจ น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลเรียบร้อยฮะแตก มา ID ที่3 ID สุดท้าย ถ้าไม่แตก หรือเป็นเพราะว่าผมแบบ bet ไม่ดีเหรอคนดู หรือยังไงก่อนลอง bet 3ดูไหม10ที ลอง bet 3ดูไหม10ที ไป ครั้งที่1ครั้งที่2ก็ยังไม่เท่าไหร่โอ้โห เฮ้ยสวยพัดมานี่ไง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  นี่ไงครับผมนี่ไงครับผมกลับมาแล้ว Comeback is real นี่ไง500ถอนได้แล้วเบ็ด5ไปเลยอีกสัก80หมุน ไปเบ็ด5 80หมุน ยังไงยังไง ยังไงฮะยังไงฮะ มีโอกาสไหมมีโอกาสสักนิดไหม หมุนฟรียังไม่มาเลยตอนนี้นะ หมุนฟรียังไม่มาเลยนะ เป็น5หมุนฟรีหน่อยเลย โอ้โหตอนนี้ไหลรัวๆครับไหลรัวๆ ไหลรัวๆครับไหลรัวๆ ไหลรัวๆครับ ไหลรัวๆครับไหลออกนะไม่ได้ไหลเข้าโอ้โหเปิดโบหน่อยแล้วกัน เปิดโบหน่อยแล้วกัน โอ้โหผมแดงเกือบเข้า ยังไงโอ้ผมว่าไม่น่าใช่ละดวงผมมัน ไม่น่าได้อะโอเคพองั้นคลิปนี้แค่นี้พอครับเอาแค่ถอนก่อนแล้วกัน มันต้องได้300ตอนนี้ ซื้อหน่อยแล้วกัน อ่ะ ซื้อแล้วจบ ไม่ได้ก็คือยังไงก็ถอนได้อยู่ดี ถ้าได้ก็ถือว่าโชคดีไป เบ็ดบาทเดียวพอครับผม4เท่า เครดิตฟรีมันจะมีอะไรไหมวันนี้มีอะไรไหม สวยครับผม4เท่าเฮ้ยคิวได้อยู่อะไรอีก ไม่มีต่อไม่มีต่อ โอ้โห อัดไปกี่นาทีแล้ว9นาทีแล้วโอเคคลิปไม่ยาวเกินไปหรอกเนาะ จัดเครดิตฟรี3 ID นะครับกว่าจะแตกโอ้ยดีสุดท้ายเสียดายนะ เมื่อกี้ น่าจะเบ็ด5 โอ้ยโทษครับคนดู อีก2ครั้งยังไง อะไรเนี่ยโอ้โหมีตัวคูณ มีตัวแจกก็โอ้โหกำไรบวก10 บาท ถึงไหมเนี่ย โอเคครับ ครั้งสุดท้ายแล้ว ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังนะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ